นี่ครับเสร็จแล้วครับ เครื่องทำน้ำอุ่น นี่ เดี๋ยวเปิดน้ำให้ดูนะครับ ฟ้าบ โตชิบ้านะครับ แทงอยู่โอ้โคตรร้อนเลย โคตรร้อนตีน โอ้ ออกดีครับ หืม ย่างดัง นี่นะครับเราไปซื้อคันเอาใหม่ มาพร้อม มาพร้อมกล่อง สงสัยน่าจะซื้อคันเอามาแล้ว
ดังอื้อเหรอวะ
เออ เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่นเจ้าไปเปิดดิ เจ้าลองไปเปิดดูเครื่องทำน้ำอุ่น กินไฟนะครับ นี่ครับเสร็จแล้ว อืม นี่ คันเอาใช้รวมกันนะครับ มีที่รวมที่เดียวนะครับ ก็ไม่ดังนะครับปกติ ตู้เย็นถึงนั่นเนาะ นี่ครับเดี๋ยวรอซื้อคันเอาใหม่ก่อนครับ สองช่องพอ ฮะ ยังยังหลง ตัวสวิตขึ้นแม่ เอาเบรกเกอร์ขึ้น ปิดเนาะ ดังปิดเลย โอ้คันเอาไม่ไหวแล้วครับ เดี๋ยวต้องซื้อคันเอามาแยกก่อนนะครับใช้ไฟเยอะนะครับ เสียงดังเลย จืดจืดเลย เดี๋ยวแกะดูก่อนนะครับแป๊บนึง ดังวะ ใช้ไฟไล่อะ นี่ครับมีเสียงครับ ใช้ไฟไล่อะ ยังขนมอุ่นนะ เดี๋ยวปิดกันเลย